สวัสดีค่ะ ทุกคนมาถึงราศีตุลแล้วนะคะ วันที่ 22 ตุลาคม 2025 เวลา 12:48 น.ดาวเนปจูนจะถอยกลับเข้าสู่ราศีมีน แล้วความรักของชาวตุลจะมีพลังแบบไหน มาฟังกันค่ะ ดาวเนปจูนคือดาวแห่งความฝันความโรแมนติก แต่ก็มักทำให้ทุกอย่างดูไม่ชัดเจนค่ะ เมื่อมันถอยกลับ ความรักของชาวตุลซึ่งชอบความสมดุลและความลงตัวอาจถูกทดสอบ สำหรับคนโสด คุณอาจเจอใครบางคนที่ทำให้ใจสั่น แต่ยังไม่แน่ใจว่าเขาต้องการอะไรจากคุณจริง ๆ หรือเปล่า เป็นช่วงที่ต้องฟังทั้งหัวใจและเหตุผลไปพร้อมกันค่ะ สำหรับคนมีคู่ อาจมีเหตุให้รู้สึกว่าความรักไม่มั่นคง คู่รักอาจมีเรื่องเล็กๆ ที่ทำให้เกิดความไม่เข้าใจ หรือมีความลังเลว่าจะก้าวไปข้างหน้าด้วยกันอย่างไร แต่จริงๆ แล้วนี่คือโอกาสของการปรับสมดุลระหว่างกัน เตยอยากบอกกับชาวตุลว่ารักที่แท้จริงไม่ได้วัดที่การไม่มีปัญหา แต่วัดกันที่เราสองคนเลือกแก้ไปด้วยกันได้อย่างไร การยอมฟังและยอมรับกันคือกุญแจที่จะทำให้ความรักมั่นคงค่ะ สรุปนะคะ ราศีตุลหลังวันที่ 22 ตุลาคมนี้ความรักอาจดูคลุมเครือ แต่ถ้าคุณใช้ความสมดุลและการฟังกันเป็นสะพาน เชื่อเถอะว่ารักของคุณจะมั่นคงขึ้นค่ะ ตรงกับคุณไหม ลองคอมเมนต์เล่าไว้ใต้คลิปนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามและกดแชร์ด้วยจะได้ไม่พลาดดวงความรักตอนต่อไปจากเตยค่ะ